สวัสดีค่ะ Welcome ค่ะ Welcome ค่ะ เบาๆ ที่บ้านก็หิวข้าว แต่ว่าบ่ทันได้กินหยังหลาย ก็เลยจะขออนุญาตทานอาหารไปด้วยค่ะ หลายคนสงสัยว่าไปทำอะไรที่กรุงเทพฯ ฉันก็อยากไปเบิ่งผู้นำระดับโลกแหละว่าเขาสิหล่อปานใด บางทีเราก็เห็นแต่ของเดิมๆ หลายสิบปีแล้ว เราก็เบื่อ เราก็อยากไปเจออะไรใหม่ๆ ที่แปลกๆ เพื่อความตื่นเต้นในชีวิตเรา แล้วไปแล้วเราก็เห็นอยู่นะ แต่มันพูดไม่ได้เธอ เดี๋ยว เอา เว้าได้บ่ มันคือตอนนั้นน่ะ เราไปโรงแรมแถวแถวริมเจ้าพระยา อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา เราบินไปแบบเร่งด่วนน่ะ มันพูดไม่ได้หรอก มันออกอากาศบ่ได้เด้นะสิเนาะ ไม่ได้ ไม่ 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 กินส้มตำดีกว่า กินส้มตำดีกว่า การประชุมเอเปก ลุงตู่ว่าไงบ้างคะ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ฉันไม่รู้ ฉันไปแบบ ฉันไม่ได้ไปประชุม ฉันไป โอ๊ย ไม่ได้ มันเป็นความลับระดับโลก ไปช้อปปิ้งประตูน้ำถูกค่ะ ผู้นำเอเปกระดับโลกมาที่ไทยแลนด์ มาดามไปรยารีบบินไปกรุงเทพฯ เพื่อไปช้อปปิ้งแถวประตูน้ำถูกต้องค่ะ พอใจยัง ถูกใจเธอยัง แฮปปี้ไหม แฮปปี้หรือยัง ไม่พูดไม่ได้ พูดแค่นั้นแหละ เออ เออ แล้วแต่เธอจะคิดอะไรที่เธอมีความสุขก็ เออ ตั้งเธอเถอะ อะไรที่ทำให้เธอมีความสุข แล้วก็ เออ คิดหลอกตัวเองไปวันๆ ว่าฉันน่ะ อุตส่าห์บินไปช่วงที่ผู้นำระดับโลกมา ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมระดับแบบท็อปๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ เห็นฉันไปเช็คอิน ก็อาจจะไปเช็คอินจอดรถเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์หรอก เออ ให้เธอคิดแบบนั้นเถอะถูกแล้ว ฉันไม่พูดละ ไม่เอา ฉันไม่พูด มันจะเป็นประเด็นระดับโลก ฉันกลัว BBC CNN ออกข่าว ไม่เอา ไม่ดี เราจะไปแย่งซีนคนอื่นเขาไม่ได้ เราไม่ใช่นางแบบวิกตอเรียระดับโลกนะเธอ ที่พอจะมีพื้นที่ในข่าวได้ เนี่ย แม่ไปแลนด์ใหม่เชอราตัน กิจพงศ์ก็พูดไปน่ะ ฉันไปวิ่งไม้อะไร เธอมีหลักฐานเหรอ จะไหมปากเธอนะ คนที่ว่าฉันไปวิ่งไม้ ฉันจะไหมปากคุณนะคะ ฉันไหมปากคุณได้นะคะ ระดับฉันทำไมต้องไปวิ่งไม้คะ ฉันมีโฟนอิน มีบุ๊กกิ้ง เอ้ย ไม่วิ่งมา ไม่วิ่งมาหาใช่ไหมแม่ มันพูดเยอะไม่ได้หรอก คนรักเราก็มี คนซังเฮาก็มี เฮาสิเว้าหยังม่วนๆ นี่มันก็สิ หน้าตาอย่างนี้เหรอ ก็หน้าตาอย่างนี้แหละค่ะ ร่ำรวยมหาศาลกะหน้าตาจังซี่ล่ะค่ะ เธออย่าคิดว่า ในสายตาเธอ ฉันอาจจะเป็นแค่ไก่ยวง หรือบ้านเฮาเอิ้นไก่ยวงเนาะ ฉันอาจสิมีค่าเท่าไก่ยวง แต่ขอบอกว่าระดับ international ฉันเปรียบเสมือนนางฟ้าแสนสวยคนหนึ่ง คนอิจฉา คนไม่มีบุญแบบคุณ ก็จะเห็นฉันแค่มีค่าส่ำไก่ยวงค่ะ เจ้าสัวระดับโลกระดับจักรวาลกาแล็กซี่เขาเห็นฉันมีค่าดั่งเพชรดั่งพลอย ดังนั้นฉันควรจะแคร์เธอไหมล่ะ คนแบบเธอน่ะ หัดก่อน หัดเลิกนิสัยไปงานแต่งงานแล้วก็ไปนินทาเจ้าสาว หาแล้วคนมาแต่งงานเฮาน่ะ เฮาเชิญมาอย่างดับอย่างดี แจกการ์ดอย่างสละสลวย การ์ดเฮากับการ์ดใบละ 1,000 บาทพุ้น บางงานแต่งงาน สแต็กแล้วห่อยังพอรับได้ ลับหลังไปนินทาว่าเราเจ้าสาวหีเขียว ซัวคัก อยากเว้าดอก เว้ากะสิว่าเฮา ว่าเฮาหีเขียวนี่รับบ่ได้ดอก ได้ผัวฝรั่งเฒ่าติลูก ผูกแขนเฮา ได้ผัวฝรั่งเฒ่า ได้ฝอเฒ่า โอ้ ดีใจนำเด้อหล่า อีหล่ามีวาสนา เฒ่ากะซ่างถอดอดเอาลูก คนเฮาเนาะกะดูแลกัน เขาเจ้ามีศักยภาพในการดูแลเฮา มีความสุข เฒ่ากะซ่างมันถอดอดเอา หาให้อีหล่าอยู่เฮือนหลานแม่ใหญ่แน่ อยากอันให้มันได้ผัวเฒ่า อยากให้มันมาใช้หนี้ ธ.ก.ส. อยากให้มันอันสบาย หาให้แน่ล่ะ บัดลับหลังว่าเฮาหีเขียว ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดโดนค่ะ คุณรู้ว่าหีเคียวคืออะไร แสดงว่าตอนคุณเป็นสาวเนี่ยคุณเคียวกว่าฉันนะ แม่บอกวิธีทิ้งคนไม่เปย์หน่อยกับน้องแบงค์ ไม่เปย์แต่เยดีก็เก็บไว้ก่อน
What?
บางคนไม่มีหาอะไรเลยแม้กระทั่งอนาคต ไม่เคยจะเป็นคนดีๆสำหรับเรา อันนั้นถ้าเลิกไม่ได้ก็คือกรรมเก่าเราค่ะ ต้องทนอยู่ไปให้มันจบค่ะ จากกันไม่จากเป็นก็จากตายวันหนึ่งค่ะ ไม่ต้องกลัว คนที่เลิกกับคนที่ไม่ได้เรื่อง มีสองอย่าง ถ้ามันชั่วติดยาบ้าพร้อม ซัวกับซัว ตีลูกตีเมีย เลิกไม่ได้มีสองกรณี หนึ่ง มีลูกด้วยกันมีพันธะมีภาระทางครอบครัว สอง ติดโจยค่ะ มีแค่สองอย่าง แม่ไป แต่ซี่ดีเฮ็ดแนวใด ก็เก็บเขาไว้พอ something เก็บไว้ something พอ ทุกคนมีข้อดีในตัวเองนะคะ คุณไม่ต้องไปคิดหนักหรอก เพราะคุณจะเลิกกับเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็เลิกกับมึงเองละกะอ่ะดูมันนะมันโหนกนะพวกเขาเนาะ ดูด้วยบางคนบอกเลิกไม่ได้ทำไมล่ะก็มึงตามตื้อเขานี่คะ ทำยังไงหนูจะเลิกกับเขาได้คะ มึงตื้อเขา มึงง้อเขา เขาไม่รับโทรศัพท์ 10 วันซื้อดอกกุหลาบไปให้ ซื้อรีเจนซี่ไปแพ็ค แพ็คใหญ่ๆเป็นโหล อีดอก เลิกได้ยังไงล่ะคะ มึงแล่นนำก้นเขา เขาสิเลิกกับมึงเขาบ่ตอบข้อความมึง 10 มื้อเขาดีใจคือสิตายนี่ ว่ามึงสิหนีจากชีวิตเขาแล้ว ตัวเองอยู่ไหน ไปกินโอมากาเสะเป็นเพื่อนเราสิ เราเลี้ยงนะ หุ่นไปรอผู้ชายขึ้นเฮียน เอาโอมากาเสะรอเขา แล้วมึงจะเลิกกันวันไหนล่ะ จริงไม่จริง
ไม่จำสักทีว่าเธอ
คนมันสิเลิกกันมันเลิกบ่ยากดอก มึงบอกกู กูบอกมึง เลิกแท้ มึงก็แย่แลนหอบผ้าหอบหยังไปห้องเขาติล่ะ ห้องเราไฟดับอะ แอร์ไม่มี เราขอไปนอนห้องเธอแบบฐานะเพื่อนได้ไหม มุกตื้นๆ ฮู้เบิดน่ะ คนหีเขี้ยว คนหีเขี้ยวลึกนี่สิเป็นจังซี่แหละ เพราะฉันเป็นไง ตอนนี้ฉันเปิดเผยตรงมาตรงไป ฉันอยากคบคุณ I want to decorate you ฉันอยากแต่งงานกับคุณ บ่อยากบล็อกแม่ อยากถึงสีเนาะ นั่น หั่น ก็เป็นจังซี่ รีวิวผู้ชายอเมริกาหน่อยค่ะ ผู้ชายอเมริกามันแล้วแต่คน ผู้ชายอเมริกาบางคนก็ปากเสีย บางคนนะคะ อย่าดราม่าลงนะคะ ฉันไม่ได้พูดว่าผัวคุณนะคะ ผู้ชายบางคนนี่ปากเสีย แล้วก็ชอบบอกว่าเราเป็น gold digger บางคนก็ขี้เหนียวค่ะ ขี้เหนียวไม่พอดูถูกเราอีก แบบว่าเราหน้าเงิน คนเปย์ก็เปย์ แต่ว่าไม่ยกเป็น number one นะสำหรับสายเปย์นะ คุณนายค่ะแม่พรุ่งนี้ไปส่งรถลูกค้า2 คันขอบคุณมาก ความหวังที่มอบให้ค่ะ โอ้ขายรถได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ติดยอดได้2 คันขอบคุณค่ะ สุดยอดเซลล์ก็ตัวนี้นะคะ ขายของ ขายกี ขายตูด ส้มตำไก่ย่าง ขายออนไลน์เป็นเซลล์ ขายของหรือว่าไปจับผอ.อยากได้ผอ.เป็นผัว อยากได้หนุ่มอบต.อยากได้นายกอบต.เป็นผัว นายกเทศมนตรีเป็นผัว เอาตัวนี้ไปใช้ จะได้เขาเป็นผัวไหมคะ จะถูกตีนเมียเขาค่ะ มึงจะถูกตนน้องเมียเขาค่ะ ต้องดูตาม้าตาเรือในการใช้ของด้วย ไม่ใช่ว่าอยากได้ผัวคนนั้นคนนี้มาเป็นของตัวเอง อันนั้นนี่ร้านราคาดอกทอง หยุดนิสัยใจคอนั้นหยุด หยุดได้หยุด เอาตัวนี้ไป แม่คะ น้องของหนูดูแม่ทุกวันเลยค่ะ มันบอกว่าดูแม่แล้วอยากไปเป็นกะหรี่ค่ะว้ายเหรอคะ เขามีแรงบันดาลใจแบบนั้นเหรอคะคุณแอนนา เขาดูแล้วเขาอยากไปเป็นกะหรี่ใช่ไหมก็มีหลายอย่างค่ะ แล้วแต่คนเราว่าเราจะเกิดความคิดยังไง เราห้ามกันไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เราลงรูปแล้วก็กิจกรรมที่เราไปวัดอย่างเงี้ย ว่าเราไปทำบุญไปทอดกฐินเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วมีบางคนเห็นเราแล้วอ่ะได้เหมือนน้องของคุณแอนนานะคะ พอเห็นเราลงไลฟ์ทำบุญอะไรแล้วอยากเป็นกะหรี่ อันนั้นก็คือจิตสำนึกของเขา จิตสำนึกของเขาเขาอยากเป็นแล้วก็ห้ามไม่ได้ เพราะว่าอาริกะหรี่มันก็เป็นอาชีพ กะหรี่นี่เป็นอาชีพที่ทรงเกียรติ ที่อาชีพที่คนธรรมดาเป็นไม่ได้ง่ายๆ อันนี้ไม่ได้พูดติดตลกนะคะ พูดจริงๆก็คือ ก็ต้องมีกำลังใจที่แข็งแกร่งพอ คุณแกร่งแค่ไหนคะ คุณไปยืนอยู่กลางสี่แยกเพื่อไปจับแขก คุณยืนน่ะ คุณเหนื่อยขนาดไหน คุณใส่ส้นสูง คุณเหนื่อยขนาดไหน คุณไม่รู้ว่าคืนนี้คุณจะได้แขกไหม เป็นอาชีพที่ทรงเกียรติมาก คุณไม่แกร่ง คุณไม่มีไหวพริบ คุณเป็นกะหรี่ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยการที่น้องคุณแอนนาอยากเป็นกะหรี่เนี่ยต้องส่งเสริม เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่คุณสามารถรวยได้ เอาตรงๆนะคะ อันนี้ไม่มโนแล้วก็ไม่โลกสวย น้องคุณแอนนาอยากเป็นกะหรี่คุณแอนนาต้องขายนาขายบ้านขายรถส่งค่ารถเขาให้ไปอัปเกรดความสวยค่ะ หน้าตาไม่ดีอย่าเป็นกะหรี่นะคะ ขายไม่ออก ต้องดูหน้าน้องแอนนาด้วยว่าหน้าเขาสวยหรือเปล่า กะหรี่ตอนนี้มีแต่หุ่นดีๆ มีแต่หุ่นนางแบบนางโลกจักรวาล30 ดาวเลยค่ะ ต้องดูเบ้าหน้าด้วยนะคะ ต้องดูว่าน้อง มึงผู้หายแบบนี้มาเป็นกะหรี่เด้อหากินแถวแถวคู่หนองแวงนี่แหละ หาแถวแถว ผู้บ่าวอบตแถวนี้แหละบางเสีย ตำรวจบ้านบางสิ เห็นมาดามไปรยาแล้วพาไปทำบุญก็ไม่ไปแต่อยากเป็นกะหรี่ก็ต้องให้มันเป็นค่ะก็ใจมันรักอะค่ะ เพราะว่าทำไม่ได้ถ้าใจไม่รัก อยากเป็นก็ต้องส่งเสริมต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะปล่อยไปไม่ได้นะคะเขาชอบถ้าเขากำลังเรียนอยู่แล้วเขาอยู่ๆเห็นมาดามไปรยาอยากเป็นกะหรี่เรียนอยู่ให้มันออกโรงเรียนค่ะแล้วก็ต้องไปเป็นกะหรี่ค่ะให้มันถึงพริกถึงขิงค่ะกะหรี่ได้ดีมีเยอะแยะบ้านหลังใหญ่ๆแถวภาคอีสานกะหรี่สร้างทั้งนั้นนะคะส่วนใหญ่นะคะไม่ได้บ้านทุกคนนะคะบางคนเป็นนักธุรกิจค่ะแต่เรากำลังจะเริ่มพูดถึงว่ากะหรี่เขาถือไพ่ใบดีมากถือลอตเตอรี่ที่ใบแจ็คพอตมากๆ เจอคนดีเจอคนรวยเขาฟลุกได้เป็นอาชีพที่ มีความเสี่ยงในด้านความรวยสูงมากจะบอกให้ ต้องให้มันไปเป็นค่ะ ถ้าเป็นแล้วไม่รู้จักพัฒนาตัวเองสีพ่อแง่แง่ ขายกี่สิบปีก็ไม่รวยนะบอกน้องด้วยนะคะแอนนาต้องบอกน้องนะคะ ซี่ไม่ดีขายหี10 ปีก็เจ๊งค่ะ ไม่เคยที่จะมีคนเอาไปชุบเลี้ยงเลยค่ะ เพราะอะไรล่ะคะเพราะทักษะไม่ได้ ใจไม่รักอยากเป็นแต่ไม่ตั้งใจ เห็นหน้ามาดามไปรยาไปเรียนเศรษฐศาสตร์เมืองนอกอู้อยากไปเรียนเศรษฐศาสตร์บ้างไม่มีค่ะอยากเป็นกะหรี่อย่างเดียวก็ต้องส่งเสริมทำไงได้ล่ะคะกู้หนี้ธกสกยศก็ต้องส่งนะคะ ฮะก็อยากเป็นกะหรี่นะคะก็ต้องให้เป็นนะคะ เพราะว่าเป็นแล้วมันรวยได้ไม่ใช่อะไรหรอก อยากเป็นก็ตั้งใจ เป็น3 คืนให้มันเจอแขกชุบเลี้ยงน่ะทำได้ไหม ไปยืนขายกี3 คืนน่ะ แล้วก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาจาก ประเทศบ่อน้ำมันอะไรเงี้ยมาขอแต่งงานอย่างเงี้ยให้มันได้แบบนี้นะทำเป็นไหมขอบคุณที่ติดตามค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะกู๊ดไนท์ราตรีสวัสดิ์ค่ะ